โอเคนะครับผม วันนี้ก็จะมาแจกโค้ด rov เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งเป็นโค้ดใน Steam นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สามนะครับ ก็มาใส่กันเลยนะครับผม ผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผม ก็กดยืนยันไปนะครับ โอเคนะครับผม ได้โค้ดสำเร็จนะครับ ก็ไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรนะครับ เอ้ยว่าได้อะไรนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ซึ่งโค้ดหนึ่งกับโค้ดสองมันเป็นอะไรผมก็ยังไม่ไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาแจกอีก ก็ได้โค้ดสามมาก่อน ก็ไปดูที่ไปดูที่กล่องจดหมายนะครับ ปั๊บอ๋อมันเป็นโค้ด skin นะครับ โค้ดที่สาม ก็ให้เราเลือกนะครับผม ผมจะเอาเอ่อ อะไรดีวะ ผมเอาเทลดีกว่า เพราะไอไอดีนี้ผมทำไม่ทันนะครับ ไอตัวนี้ เอาเทลไปนะครับผม โอเคนะครับ ปั๊บ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ถ้ามีโค้ดใหม่ผมก็จะทำคลิปแจกเรื่อยๆนะครับ